ก้อยยูเกะ น้ำจิ้มปลาร้าถึงใจโคตรนัวเลยอ่ะให้ไข่จุกๆเลยอ่ะดูดิ
วันนี้เอาใจสายแซ่บนะครับ พามากินร้านตำละกอนะครับ
เดี๋ยว
กินพร้อมกันครับ ไปครับ
เริ่มกันที่ตำหลวงพระบางนะมาครับ เส้นแบนๆอย่างนี้นะ ปลาร้าถึงใจปลาร้าโคตรนัวเลยอ่ะ แล้วหอมมากปลาร้า รสชาติดีเลยอ่ะ เนาะรสชาติปลาร้าโอเคเลยนะ นี่ครับต่อมาครับปลาดุกนะเอาก้างออกให้ด้วยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มออกหวานๆอร่อยอันนี้ปลาดุกย่างอะไรนะพี่ อ่าปลาดุกย่างน้ำปลาหวานครับ โคตรดีเลย ของโปรดของเราครับก้อยยูเกะฮะ แล้วก็คลุกเคล้าไปเลยนะ เต็มคำฮะ อร่อยทุกเมนูอ่ะพี่เจ้าของร้านบอกให้ลองกินตำผลไม้ฮะตำส้มโอนะ ส้มโอมันหวานๆนะครบรสเลยเปรี้ยวเค็มหวาน ยำไข่ปลาหมึกนะ เต็มคำอร่อย ให้ไข่จุกๆเลยอ่ะ ถ้ามาร้านนี้นะผมแนะนำเลยตำหลวงพระบางก้อยยูเกะปลาดุกย่างไข่ปลาหมึกอร่อยนี่แล้วให้แบบไม่มีหวงไข่เลยใครอยากมาลองตำละกอนะครับอยู่ปากซอยชนเกษมยี่สิบสองนะใกล้แยกแสงเพชรสายส้มตำห้ามพลาดเลยละไม่ร้อนด้วยมีห้องแอร์ไปครับ กินข้าวไม่กินหวานไม่ได้นะครับพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนครับ หอมมากหอมมะพร้าว